ที่นี่คือที่ก่อเหตุที่เขาบอกว่ามีทะเลาะวิวาท เราก็ต้องเป็นหัวหน้าสวาทเลย เดิมเราต้องใช้ใช้ในการทำไอ้นี่ แล้วเราต้อง ระบุไกลไปเลย ถอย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  ถอยถอย ถอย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  ยอมให้จับซะดีๆ การเบาเบา ยอมให้จับนะถ้าคุณต้องการเบาๆ ชุบ
ค่ะ ค่ะสั่งอาหารค่ะ
อย่า
ค่ะ
อย่า
พี่เอาอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ยินต้องการบ้าง
ค่ะเอาไก่ย่าง ไก่ย่างสอง หมูทอด ค่ะ หมูทอดหนึ่ง
นะคะ
หมูทอด
วันวันนี้คอหมูทอดหมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
คอหมูหมดทุกอย่างเลย
ข้าวหมูหมดทุกอย่างเลยเหรอ ค่ะอ่า
ใช่
แล้วก็งั้นก็เป็นตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ค่ะ
ค่ะปลาร้าไหมคะ
อ่า
มันไป
ไม่ปลาร้าค่ะเป็นปูไทย
ไปกิน
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เอา ยำรวมมิตรทะเลค่ะ
โอ้ย
เป็นเป็น
โอ้ยมีคนบาดเจ็บ
ภูมิเบาๆยำรวมมิตรทะเล อะไรนะคะ
เป็นยำรวมเวอร์ใช่ไหมคะ
บาดเจ็บ
ยำอะไรนะ ไม่เข้าใจ
มีคนบาดเจ็บมีคนบาด
อ่า
ราคา
เจ็บ
ยำยำรวมเวอร์อะค่ะ
มันมีอะไรบ้างคะยำรวมเวอร์
มีคนบาดเจ็บ
คือใส่ทุกอย่างเลยอะค่ะ
ใส่ทุกอย่างแต่ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ ได้แล้วก็เอายำหอยนางรมค่ะ
มีคนจับ เจ็บไปนี่เหรอ
ยำหอยนางรมค่ะ
แล้วก็เอายำปลาแซลมอนค่ะ
เรา ด้วย นะ
ปลาแซลมอน
ยำปลาแซลมอนสองกุ้งแก้วหนึ่ง ไอ้ยกุ้งแก้วสองเลยดีกว่า
ฝากด้วยนะตำรวจฉัน
ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็
มันก็บังอยู่นั่นแหละ
เอ่อมีอะไรแนะนำอีกไหมอ่ะตัวเอง
ไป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 
ไอ้ไอ้ยำรวมเวอร์อะจะราคาสองร้อยยี่สิบเก้านะคะ
ตอนนี้คาวบอย
อ๋องั้นไม่เอาค่ะเอายำรวมเนี่ยที่มันเป็นยำรวมมิตรทะยำรวมทะเลเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เขา ตอนนั้นเขาหลอก หลอกเด็กนี้แล้ว เขาต้องหลอกเด็กชะมัดเลยเหรอเนี่ย
เอายำรวมทะเล
เออ
มันมีนี่ไม่มีนี่ใช่ไหม
ไป
มีแต่ยำรวมเบอร์
อ๋อ
ใช่ราคา
ยำรวมเวอร์
ตำรวจ
สองสองเก้า
อ่ะงั้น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 แม่ดีกว่าค่ะกินเป็นย่อย
อันนี้ยำรวมเบอร์
โอ้
อ่าได้ค่ะ
ๆยำรวมมิตรก็คือยำรวมเวอร์ใช่ไหมมีแต่แบบนั้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
ก็ ยิง
สองสองเก้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็ตอนนี้มีเอ่อยำยำอะไรนะยำปลาแซลมอนสอง
มีมีแซลมอนสองหอยนางรม
ก็ ก็ไป
หนึ่ง
หนึ่ง
เอง
กุ้งแก้วสองไก่
เอง
ค่ะ
ย่างสอง
ใช่
ค่ะ
ก็ตำข้าวโพดหนึ่ง
แต่เขาแต่เขาได้
ค่ะแล้วก็เอาตำตำปูปลาร้า
แล้วนะครับฟื้นมาแล้วนะครับ เออ ใช่แต่
ของเด็ก
เขายังไม่ไม่ได้ทำอะไรนี่หรือเปล่า
ไม่ใส่พริกเลย
เขาไม่รู้นะ
ตำปูปลาร้า
เขาไม่รู้
ค่ะ ของเด็กไม่พริกเลย
เจ้าแล้วในนี้ตำปูปลาร้าไปไหนอะ ตำปูปลาร้าของเด็กเหรอคะ
ค่ะ ไม่พริกเลยนะคะ
คน
ไม่ผิด
ตำหมูยอมีไหมคะ
ตำหมูตำหมูยอ เราตำหมูยอได้ใช่ไหม ตำหมูยออันนี้ปลาร้าไหมคะ
ค่ะ อ่าค่ะปลาร้าค่ะปูปลาร้า
เดี๋ยวคิดเป็นมนุษย์ต่างดาว
ตำหมูยอปลาร้าค่ะ
ค่ะก็คือถ้าพวกส้มตำมาค่ะถ้าไม่ใช่ของเด็กก็ใส่พริกแค่สองเม็ดนะคะ
ถ้าไม่ใช่ของเด็กใช่ไหมทั้งยำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ต้องเผ็ดมากเอาเผ็ดกลางๆค่ะ
ได้ค่ะ
หมูไม่มีเมนูอะไรเลยใช่ปะ
จะมีเป็นเดี๋ยวนะ ทอดอ๋อมีไข่ไข่หมึกขั่วค่ะถ้าเป็นของทอดแต่ข้อหมูวันนี้คือมันไม่มีเลย
อ่างั้นไข่หมึกคั่วค่ะหนึ่ง
ไข่หมึกขั่วหนึ่ง
ค่ะข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวสามค่ะขนมจีนหนึ่ง
ข้าวเหนียวสามขนมจีนหนึ่งค่ะนี่กลับบ้านใช่ไหมคะ
หัวหน้ารถ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ตู้ส่ง
ชื่อน้ำหวานค่ะ
พี่เข้ามาเอาใช่ไหม
คนบาดเจ็บ
พี่จะกินที่ร้านค่ะ
งั้นหนูโทรเข้าไปดีกว่า
รถส่งคนบาดเจ็บใช้ต้องต้องเป็นคน
ใช่ ถึงสักเที่ยงทันไหมอ่ะ
รถสั่ง รถส่งคนบาดเจ็บอีกแล้วโอ้โห
เที่ยงเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นตำรวจ
ใช่
แล้วเที่ยงทันไหม
รถสวาทแบบนี้อะไรโอ้
กินที่ร้าน ทันค่ะพี่
อ่าโอเคค่ะเที่ยงนะคะสามที่นะคะ
สามที่ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ย
เอาที่ที่ไม่แออัดติดกับใครมากนะตัวเอง
อะ
อ๋อนี่นางแยกแยกกันเป็นโซน
อ่ะ
เรื่อง
อ่าโอเคได้ค่ะได้
มาจะว่าค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงไปถึงค่ะ
ยันนะ มันทำอะไรเลย
ได้ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
บาดเจ็บ
เขียนว่าเลยนะ
ส่งคนบาดเจ็บไป ให้ ให้ฉัน ให้ฉันเป็น คนส่ง เอง ฉันเป็นส่งคนเอง อีกแล้ว ฉัน ต้อง เป็น หมออีก ฉันต้องเป็นหมออีกแล้ว ป่วย ไม่ แต่คน บาดเจ็บ ใน ตำรวจ มี มีอะไรครับน้อง เออคือว่า โลกานางพล ตำรวจที่โหดที่สุด ขออยู่ด้วยได้ไหมคะ ไม่มันประมาณ อะไร ครับ ประมาณประมาณ มัน มอ ไม่ไม่ ได้เป็น สวัสดี ดีสัก ที ประมาณหมอผมไม่ไม่ได้เป็นสวัสดีดีสักที ตำรวจที่โหดที่สุดโหดที่ไหนล่ะ อมตะไงเราอมตะอมตะอะครับ Social floor is forty-five. ฉันขอแต่งตัวเป็นโซ แป๊บหนึ่ง อืม เอิม อืม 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 หัวหน้าส่ง หัวหน้ารถตู้ส่งคนบาดเจ็บมาแล้วจ้า ก็จบมาแล้ว ซีรีส์ปะ ซีรีส์คนทะเลาะกัน ถ้ามีแบตหมดก็ขออนุญาตญาตให้เล่นไปก่อนนะ เพราะมันยังไม่จบนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะ แต่มันจะมีคำที่ที่เพื่อนออกมาแบบ เนี่ยนะ โอเค